โอฮะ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 โอ โอฮะโอ
เข้าพรรษานี้อิ่มบุญ อิ่มใจ เที่ยวไปกับช็อปชิมสินค้าทวารวดีฟู้ดแฟร์ครั้งที่ สิบเอ็ดระหว่างวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมถึงวันที่สาม
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมถมถม
โอ้เจ้าดอกสะแบง
ภายในงานท่านจะได้พบกับสินค้าอุปโภคบริโภค อาหารแปรรูป อาหารปรุงสำเร็จเสื้อผ้า เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์สินค้าธงฟ้าและโอท็อปชั้นนำมากมาย
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
อาทิเช่น เกาลัดกะละแม ข้าวโพดคั่ว โรตีบางเปีย โรตีอยุธยา ไก่ย่างบางตาล ไก่ย่างสำริดเฉาก๊วย ชากังราว ไข่ปลาหมึกทอด แคบหมู ทอดมัน ข้าวแกงป้าหมูปักใต้ น้ำพริกแม่พะเยา ลุงพงลงพุงแมลงทอด เอกอร่อย อาหารและเครื่องแกงใต้ ชัยนรินทร์เครื่องหนัง เสื้อยืดนครปฐม นันทวันผ้าไทย จอยเจวเวอรี่ น้ำมันมะพร้าวสกัด เครื่องเงินจังหวัดน่านเครื่องเงินสุพรรณบุรีรุ่งรัตน์อัญมณี
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรแก้ปวดเมื่อย มีดคมฝักประนอมอยู่หลาย อาภรณ์เครื่องประดับ กิ่งงานไม้ตกแต่งบ้าน ชุดเครื่องนอน เสื้อผ้าแฟชั่น ชุดชั้นใน ของเล่น ขนมโบราณอุปกรณ์โทรศัพท์ดอกไม้
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ประดิษฐ์และอื่นๆ อีกมากมายมากมาย
ฝนมันตก
อย่าลืม อย่าพลาด ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคมนี้ อิ่มบุญ อิ่มใจไปกับพวกเรากันนะครับ ครับ ครับ
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio